แม่งเกมว่ะ
สวัสดีครับพบกับผมนะฮะเกมทรงไทยกับรายการแม่งเกมวะในช่อง SHOCKGER เหมือนเดิม วันนี้นะฮะจากคลิปที่แล้วที่เราได้เปิดกล่อง unbox Liverpool แฟนไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องการที่ผมเคยสะสมไว้บ้าง แล้วก็ น่าจะเป็นคนเดียวที่ผมอาจจะมีคนอื่นเล็กน้อยแล้วก็อาจจะเป็นคนเดียวที่ผมพูดค้างไว้คือ Darwin Núñez นะฮะ ว่ามาดูกันว่าอันนี้ปึกนี้ก็คือที่มี Darwin Núñez ประมาณหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่กล้าสะสมเพิ่มละเหนื่อย ก็คืออันนี้นะครับจากคลิปที่แล้วที่เราเปิดกล่องได้ลายเซ็นโหดีใจมากนะฮะก็เป็นควันซ่านะฮะ อยากได้แค่การ์ดลายเซ็นก็คุ้มแล้วอ่ะในหนึ่งกล่อง แล้วก็อันนี้เป็น Darwin Núñez จาก บล็อกที่แล้วที่เปิดได้2ใบนะครับโอ้เท่มากเลยเอาวันนี้เราจะมาดูว่า การ์ดที่ผมมีแล้วอ่ะที่เป็นก่อนที่จะมาเริ่มเปิดบล็อกอันนี้เป็นบล็อกแรกนะอันนี้จะเป็นแบบที่ผมซื้อแบบ F บ้างอะไรอย่างเงี้ยว่ามีอะไรบ้างที่จริงอ่ะมีอันหนึ่งที่ยังไม่มา อาจจะมาแล้วส่งมาอยู่นะฮะแต่หลังเราเพิ่ง F ได้ก็คือการ์ดผ้าอลิสันเบเกอร์ผมได้การ์ดผ้ามา <coughs> มาดูว่ามีอะไรบ้าง อ่ะอันแรกนะครับเป็นการ์ดคู่แรกเลยที่ผมเคยลงไปแล้วเนาะก็คือนี่การ์ดลายเซ็น Darwin Núñez ที่เราได้มาจากงานเสื้อฟุตบอลนะครับของปีนี้นะครับ เป็นคู่แรกแล้วก็มีเสื้อของนี่ เสื้อเป็นการ์ดผ้าของ อุรุกวัยนะครับคู่แรกที่ผมได้มาแล้วหลังจากนั้นอ่ะเปลี่ยนทุกอย่างเลย ต่อไปเป็นเสื้อ Darwin Núñez การ์ดผ้า Darwin Núñez ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนของเขานะครับก็คือการ์ดผ้าดีอาร์ส แล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกการ์ด auto ละ การ์ดผ้าตรงนี้ก่อนแค่นี้ก็จุกแล้วการ์ด auto หลังๆก็จะมีแบบนี้ครับ Darwin Núñez แบบ ฟุ้งฟิงนี่ฮะเห็นไหม ฟุ้งฟิง Darwin Núñez เดี๋ยวเอาคัดการ์ดอื่นออกไปก่อนเนาะ เอาแค่เฉพาะ Darwin Núñez ฮะ Darwin Núñez แบบทับๆเลย Darwin Núñez เป็นไงฮะ ที่จริงมีเยอะแต่ผม F ไม่ไหวละ Darwin Núñez นะฮะอันนี้ของ Select แบบท่วมๆเนาะ Darwin Núñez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  นี่เป็นแนวนอนกับทีมนะ นุนเยส Darwin Núñez เป็นการ์ดฟิงฟิงแล้ว Darwin Núñez ครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นราคาไงก็แต่ผมแค่ชอบเฉยๆนะฮะก็ Darwin Núñez อันนี้เป็น Darwin Núñez ก่อนที่จะย้ายมา Liverpool นะฮะโอ้โหผมสั้นอยู่เลยยังเด็กอยู่เลย แล้วก็ Darwin Núñez นี่ ก็ Darwin Núñez อุรุกวัยอีกไป แล้วก็มาดูคนอื่นที่ผมเก็บไว้คร่าวๆบ้าง <coughs> จริงๆเนี่ย ก่อนที่เราจะเริ่ม Liverpool ทั้งหมดเนี่ย คนนี้คือจุดเริ่มต้นของผมทุกๆอย่างก็คือ ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้นะครับ Darwin Núñez พออยู่ Liverpool เนี่ยจะเป็นเบอร์9เนาะแต่ก่อนที่จะมาเบอร์9คนนี้ต้องมีเบอร์9คนหนึ่งที่เป็นคนแรกของทุกๆอย่าง Liverpool ก็คือที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเฟอร์นันโด ตอเรสคนนี้นะฮะผมต้องมีอ่ะก็คือถือว่าเป็นทุกอย่างของ ที่ผมเริ่มสะสม แล้วก็เริ่มรู้จัก Liverpool เลย นี่ต้องมีนะฮะแล้วก็ เบอร์9อีกคนหนึ่งที่ต่อก่อนที่จะมาอยู่ ที่ผ่านที่ผมรู้จักก็คือนี่ครับบ๊อบบี้ฮะ ฟิมิโนบ๊อบบี้ฟิมิโน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น นี่ครับ ฮาวิอิเลียที่ผมได้มา แล้วก็อันนี้ ใครนะ เด็กเด็กอยู่ แล้วก็มี <coughs> ซาร่านะฮะต้องมีนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น เอาเฉพาะ Liverpool ก่อนเนาะ นี่ ครอป อันนี้เป็นใครอลองโซ และก็ อาร์เนอร์สล็อตนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ Liverpool เลย อันนี้ก็คือการ์ดทั้งหมดที่ผมมีก็คือ ดาวินล้วนๆ ที่จริงมีเยอะกว่านี้แต่ผมพักก่อนดีกว่า เพราะว่าสะสมไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาโชว์เพื่อนๆ เอาเท่าที่ผมมีเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันที ก็อย่าลืมนะครับกาสเตอร์ มีทุกอย่าง ในวันนี้ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็กระดิ่งด้วยนะ แล้วนี้ไปก่อน สวัสดีครับ